สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วมากับสลามตู้ปลาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวแต่วันนี้เด็กจิ๋วไม่ได้จะมาเล่นสลามตู้ปลาแล้วนะคะเนี่ย เด็กจิ๋วจะเอามาทำอย่างอื่นนะคะถ้าปลาน้อยเดี๋ยวฉันจะเอาเธอออกนะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะ ทำอะไรมาติดตามกันเลยค่ะ ความสูง เดี๋ยวเราขอแกะพวกนี้ออกก่อนนะคะคือนี่นะคะคือจริงๆเราต้องทำสลามใหม่ค่ะแต่น้ำยาดันหมดค่ะกาวอะค่ะหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย นะคะป้าพาก็ไม่ส่งมาให้เด็กจิ๋วสักทีนะ
อ้าวทำไมไม่โทรมาคะเห็นชอบโทรหาป้าพาไหมฮะ
ตอนนี้ป้าพาไม่ว่างมัวแต่ถ่ายคลิป
อืม
แต่ว่า จุด ป้าพาค่ะตอนมาหาบ้านน้ำพิมพ์ค่ะช่วยเอาน้ำยาตาลามมาให้เด็กจิ๋วด้วยนะคะน้ำยาที่บ้านหมด โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ป้าพาบอกว่าอะไรคะเด็กจิ๋ว
ป้าพาไม่พูดอะไรเลยค่ะเงียบฉิบเลยค่ะ สงสัยว่าป้าพาจะงอนเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วโทรไปหลายครั้งเกินไปมั้งท่านผู้ชมคะของเล่นที่เราใส่ไปในสลามตู้ปลานะคะ มันไม่เสียนะคะมันไม่เจ๊งนะคะ มันเอาออกได้แกะง่ายสะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ ให้มันว่ายเล่นกันชิวอันนี้ปลาบินนะคะ เนื่องจากว่าเด็กจิ๋วเป็นลูกศิษย์ด็อกเตอร์โก้นะคะ คือต้องจิ้มให้มันดังฟึบฟึบแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเล่นถูกหรือเปล่าเราไม่ต้องมาสนใจเรื่องจิ้มกันดีกว่าค่ะเรามาสนใจเรื่องลูกศิษย์ด็อกเตอร์โก้กันดีกว่าแล้วค่ะ เฮ้ยเห็นอะไรไหมคะ
อะไรกันคะเด็กจิ๋ว
เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู รวมกันได้เป็นอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยคะ
ระเบิดง่ายคะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะวันนี้เด็กจิ๋วจะมาทำสลามระเบิดค่ะนี่
อ๋อจริงเหรอคะเด็กจิ๋ว
จริง เรื่องนี้เด็กจิ๋วต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนค่ะ โอเคลุยเทน้ำส้มสายชูไปครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เท เบกกิ้งโซดาออกมาในถ้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใส่เบกกิ้งโซดาไป1ช้อนก่อนค่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคะเด็กจิ๋ว
นี่
เฮ้ยระวังมันระเบิดค่ะเด็กจิ๋ว
กินไหมกินไหม
เฮ้ยพูดไปแล้ว
เจ๋งนะท่านผู้ชมอ่ะเอาใหม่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  ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ไงนี่ไงนี่ไง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เรื่องนี่ค่ะคราวนี้เด็กจิ๋วเอาจริงๆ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 แล้วนะคะท่านผู้ชมคะขวดใหญ่ขึ้น นี่ เดี๋ยวเด็กจิ๋วต้องคอยจับตาดูเพราะว่ามันจะ ชม ชับมันละเดี๋ยวเด็กจิ๋วต้องรีบขออนุญาตไปเคลียร์ตัวกันค่ะลาไปกันค่ะกับ สลามสุดเจ๋งค่ะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวขอรีบเคลียร์ก่อน อาชีพทู่อยู่ไหน